โอเมก้า 3 เป็นโครงสร้างสำคัญของเยื่อหุ้มเซลล์สมองค่ะ การได้รับ ALA อย่างต่อเนื่อง จึงช่วยเสริมสร้างความจำและการเรียนรู้ งานวิจัยหลายชิ้นชี้ให้เห็นว่ามันอาจช่วยลดความเสี่ยงภาวะซึมเศร้า และความวิตกกังวลได้ เนื่องจากมีผลต่อการทำงานของสารสื่อประสาท และมีส่วนช่วยชะลอความเสื่อมของสมองในวัยชราได้อีกด้วย 3. ต้านการอักเสบและภูมิแพ้ นี่คือคุณสมบัติเด่นของโอเมก้า 3 และสารต้านอนุมูลอิสระในงาขี้ม่อนค่ะ สารเหล่านี้จะช่วยยับยั้งการผลิตสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย และมีงานวิจัยที่น่าสนใจที่แสดงให้เห็นว่า น้ำมันงาขี้ม่อนอาจช่วยบรรเทาอาการหอบหืด และอาการภูมิแพ้ได้ ด้วยการลดสารที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบในทางเดินหายใจ 4. บำรุงสุขภาพผิวและชะลอวัย กรดไขมันจำเป็นในน้ำมันงาขี้ม่อน ช่วยเสริมสร้างเกราะป้องกันผิว ทำให้ผิวเก็บความชุ่มชื้นได้ดี ลดอาการผิวแห้ง หลอกเป็นขุย หรืออักเสบได้ นอกจากนี้สารต้านอนุมูลอิสระอย่างวิตามินอ e, และฟลาโวนยังช่วยปกป้องเซลล์ผิวหนังจากความเสียหายของอนุมูลอิสระและแสงแดดทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์และสุขภาพดี 5. ปรับปรุงสุขภาพทางเดินอาหาร มีการศึกษาพบว่าน้ำมันเมล็ดงาขี้ม่อน มีส่วนในการปรับดุลสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ ซึ่งเป็นพื้นฐานของสุขภาพที่ดีทั้งหมดค่ะ มันยังช่วยลดอาการท้องผูก ด้วยการกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ และช่วยลดการอักเสบของลำไส้ ด้วยการเสริมสร้างความสมบูรณ์ของเยื่อบุลำไส้ 6. ช่วยในการควบคุมน้ำหนักและลดความเสี่ยงเบาหวาน กรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนเหล่านี้ มีส่วนในการปรับปรุงกระบวนการเผาผลาญ อาจมีฤทธิ์ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ และช่วยบรรเทาภาวะดื้อต่ออินซูลินได้ ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่กำลังพยายามรักษาน้ำหนัก และควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ 7. คุณสมบัติต้านมะเร็ง สารออกฤทธิ์ทางชีวภาพหลายชนิดในน้ำมันงาขี้ม่อน รวมถึง ALA และสารต้านอนุมูลอิสระ มีการศึกษาในห้องทดลองว่ามีฤทธิ์ในการยับยั้งการลุกลามของเซลล์มะเร็งบางชนิด เช่นมะเร็งลำไส้ แม้จะยังต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมในมนุษย์ แต่นี่ก็เป็นคุณสมบัติที่น่าสนใจและมีศักยภาพในการป้องกันโรค แนวทางการเลือกซื้อและบริโภคน้ำมันงาขี้ม่อนอย่างชาญฉลาด เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดจากน้ำมันงาขี้ม่อน คุณควรเอาใจใส่ในขั้นตอนเหล่านี้ค่ะ 1. เน้นการสกัด ต้องสกัดเย็น หรือ cold press เท่านั้น นี่คือปัจจัยสำคัญที่สุดในการเลือกซื้อค่ะ น้ำมันงาขี้ม่อนที่ดีที่สุด คือชนิดสกัดเย็น เพราะเป็นการสกัดโดยไม่ใช้ความร้อนสูง และไม่ใช้สารเคมี หรือตัวทำละลายทำให้รักษากรดไขมันโอเมก้า 3 วิตามินอ e, และสารต้านอนุมูลอิสระไว้ได้อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์ที่สุด 2. บรรจุภัณฑ์และการเก็บรักษาที่เหมาะสม โอเมก้า 3 สลายได้ง่ายเมื่อโดนความร้อน แสงและอากาศ ดังนั้น บรรจุภัณฑ์ควรเลือกน้ำมันที่บรรจุในขวดแก้วทึบแสง เช่นสีเข้ม เพื่อป้องกันแสงแดด การเก็บรักษาควรเก็บไว้ที่เย็น